จากเรื่องราวดราม่ากลายมาเป็นจุดกำเนิดของเส้นทางเดินป่าสันหนอกวัวในปัจจุบัน จะพาไปดูว่าสถานีพักเหนื่อยแต่ละจุดนั้นมีความโดดเด่นกันอย่างไร และในระหว่างทางจะเจอสัตว์ป่ามากน้อยแค่ไหน คลิปนี้มีคำตอบกับจุดกำเนิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติสันหนอกวัว อุทยานแห่งชาติเขาแหลม กาญจนบุรี
สันหนอกวัว
เขาสันหนอกวัว จุดสูงสุดของจังหวัดกาญจนบุรีเป็นยอดเขาที่มีรูปคล้ายโหนกหรือหนอกตรงหลังส่วนบนของวัว อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม อำเภอสังขละบุรี สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,767 เมตร ระยะทางจากจุดเริ่มเดินถึงยอดเขา 9 กิโลเมตร ใช้เวลา 2 วัน 1 คืน ในปี 2567 ได้เปิดเส้นทางระหว่างวันที่ 3 ตุลาคม ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2568 ในเช้าวันเสาร์หนึ่งของเดือนพฤศจิกายน ณ ตลาดเช้าทองผาภูมิ กับบรรยากาศพ่อค้าแม่ขาย เพื่อเปิดร้านต้อนรับผู้ที่เข้ามาจับจ่าย หนึ่งในนั้นก็เป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวแปลกหน้า แปลกตาอย่างเรา ที่ถูกโอบกอดด้วยอากาศที่เย็นกำลังดี ระหว่างเดินตลาดก็ไปสะดุดกับขนมชนิดหนึ่ง คุณป้าควักแป้งขึ้นมาปั้น จากนั้นก็กดให้แบน แล้วใส่ไส้หวานที่ทำจากมะพร้าว ถั่ว น้ำตาลปี๊บ ไว้ตรงกลาง หุ้มด้วยแป้งนั้น แล้วโรยด้วยงาดำ จากนั้นก็เอาไปทอด ส่วนแบบที่ไม่ใส่ไส้ พอทอดเสร็จก็เอาไปชุบน้ำตาลปี๊บที่โรยงาขาวเอาไว้อยู่ในนั้น
ชิ้นเท่าไหร่อะฮะ ผมขอสองชิ้นได้ไหมอะ
แล้วก็มีไส้เค็มด้วยนะ แต่คุณป้าเขาทำไม่ทัน เลยไม่ได้เอามาขาย คุยไปตั้งนาน แต่ก็ลืมถามว่าเรียกว่าอะไร ใครรู้มาบอกกันหน่อยนะ สิ้นสุดภารกิจเตรียมอาหารเช้า เราก็ออกเดินทางไปป้อมปี คำว่าป้อมปี ออกเสียงเพี้ยนมาจากภาษากะเหรี่ยงว่า เปอร์ปี หมายถึงต้นอ้อ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีภูเขาที่โอบล้อมอ่างเก็บน้ำ เขื่อนวชิราลงกรณ์ ทุกคนสามารถมากางเต็นท์นอนกันได้ด้วย และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกหนึ่งจุด แต่เป้าหมายของเราคือมาลงทะเบียนเดินป่าในเส้นทางศึกษาธรรมชาติสันหนอกวัว ณ จุดลงทะเบียนจะต้องทำการกรอกข้อมูลผู้ที่มาเดินป่าตามนี้เลย หลังจากนั้นก็ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เพื่อรอเรียกคิวขึ้นรถ ระหว่างนั้นเราก็ไปหาอุปกรณ์สำหรับขับถ่าย
ในแพ็คนี้มันมีกี่อันเหรอครับเนี่ย
ถุงย่อยสลายได้2ใบค่ะ แล้วก็ถุงฉี่2ใบ ถุงฉี่จะ1ใบจะฉี่ได้ประมาณ2ครั้ง
อ๋อครับ
และล่าสแตมป์พร้อมลายเซ็นที่เป็นหลักฐานหนึ่งของการได้มาเยือน และหากใครจะให้ลูกหาบช่วยแบกของก็ต้องมาคุยกับพี่ๆที่รออยู่ ซึ่งการลงทะเบียนเดินป่าและการแจ้งน้ำหนักของเพื่อให้ลูกหาบแบกนั้นเราก็ได้แจ้งผ่านระบบออนไลน์มาก่อนหน้านี้แล้ว จากป้อมปี่ต้องเดินทางต่อด้วยรถโฟร์วีลไปจุดเดินเท้าประมาณ 15 นาที และเราก็ได้เจอช้างน้อยแต่เช้าเลย
พี่กางเกงสวยอ่ะกางเกงสวย <laughs>
เนี่ย
รถดับเลย ขอดูกางเกงหน่อยได้ไหมฮะ ช้างน้อยบีบมีเสียงด้วยเหรอพี่ไหนบีบพี่ดูหน่อย
และนี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ยิ้มและหัวเราะได้ในช่วงเช้าของวันนี้เลย เส้นทางศึกษาธรรมชาติสันหนอกวัวมีระยะทาง 9 กิโลเมตร ต้องเดินผ่านหลายสถานีและจุดอื่นๆ เริ่มจากซุ้มทางเข้าจะแออัดกันนิดหน่อยเพราะทุกคนก็ต่างที่จะเก็บภาพณจุดนี้กัน
สัน
สันนอกวัว
เฮ้
น่าจะ
มอ มอเอามอไหมล่ะหรือว่ายังไง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ทำไม กินเกลือเม็ดเพื่ออะไรอะฮะ
ป้องกันตะคริวค่ะ
อ๋อ
เหมือนแบบเร่งด่วนเร่งด่วน
แล้วปกติกินตามปริมาณเท่าไหร่อะพี่น้ำหนักตามน้ำหนักร่างกายหรือว่ายังไงอะฮะ
ไม่ค่ะ นิดเดียวค่ะหยิบมือนี่
อ๋อ แล้วกินน้ำตาม
แต่ถ้าเป็นน้ำปลาก็คือ2 ช้อนโต๊ะ
อ๋อเหมือนแบบเฉลี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะกะโดยประมาณเอา
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ทานไปแล้วก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็ ทานน้ำเข้าไปก็จะหวาน
อ่า
เกลือจะหวานเลย
เกลือหวานขึ้นมาทันใด
<laughs> เกลือหวาน
พี่ชื่ออะไรนะครับ
เอ็มค่ะ
พี่เอ็มนะฮะพี่เอ็มเขาเป็น เจ้าหน้าที่ดูแลเรา ในวันนี้ พี่เอ็มอยู่มากี่ปีแล้วฮะ
16 ปีค่ะ
โอ้
เดินไปสักพักใหญ่ก็จะเจอกับเนินกลับใจพี่เอ็มบอกว่าเคยมีคนไม่ไหวและเดินกลับออกมาแล้วจึงเป็นที่มาของชื่อนี้
กลับดีไหม
กลับดีไหม
กลับดีไหม ไปต่อดิ
ไป
จากจุดเริ่มต้นเดินไปประมาณ 500 เมตรก็จะถึงสถานีแรกสถานีป่าเบญจพรรณป่าเบญจพรรณหรือป่าผสมผลัดใบมีพันไม้เด่น 5 ชนิดได้แก่สักมะค่าแดงประดู่และชิงชันโดยทั่วไปเป็นป่าโปร่งพื้นที่ป่าไม้รกทึบประกอบด้วยต้นไม้ขนาดกลางเป็นส่วนมากและไผ่ชนิดต่างๆเช่นไผ่บงไผ่ซางไผ่รวกและไผ่ไร่
ตับเต่าต้น ไม่ใช่ต้นตับเต่านะคะตับเต่าต้น กลิ่นมัน คล้ายๆส้มอ่อนๆเปลือกส้มอ่ะ
ใช่ค่ะ มันก็ เหมือนตระกูลอันนี้ตะโก
อ๋อ
กินดิ
เฮ้ยกลิ่นมันเหมือนส้มจริง
กินดิ
ใช่ค่ะ
ชิม
กินได้ไหมกินได้ไหม
สัตว์ยังไม่กินเลย
ไม่เอาดีกว่า
สัตว์ยังไม่
เดี๋ยวให้ลูก
ให้ลูก
พี่ก็บอกขนาดสัตว์ยังไม่กินเลย
แล้วจะกินเหรอ
เออจะกินเหรอ คนเรามีอะไรนะเมื่อกี้บอก
คนเราอารมณ์มันก็มีทั้งขึ้นทั้งลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
เหมือนกับ
เส้
นทางที่เรากำลังจะเดินใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
จากสถานีป่าเบญจพรรณเดินต่อไปอีก 1.5 กิโลเมตรจะพบกับสถานีป่าไผ่ไผ่มักอยู่รวมกันเป็นกอขนาดใหญ่ไผ่อยู่ในพืชตระกูลหญ้าและถือได้ว่าเป็นต้นหญ้าขนาดใหญ่ที่สุดในโลกไผ่สืบพันธุ์โดยการแตกหน่อหน่ออ่อนของไผ่เป็นอาหารของสัตว์ป่าหลายชนิดเช่นหมูเม่นอ้นเก้งกวางกระทิงชอบกินรากไผ่ส่วนใบไผ่และยอดอ่อนเป็นอาหารหลักของช้างไผ่แต่ละกอมีอายุประมาณ 50-60 ปีเมื่อกอไผ่ออกดอกหรือที่เรียกกันว่าไผ่ออกขุยแสดงว่าไผ่จะตายลงระหว่างทางมีป้ายแสดงสัญญาณโทรศัพท์เพราะจะมีเป็นบางจุดมีป้ายเตือนระวังลื่นและป้ายเตือนระวังสัตว์ป่าพี่เอ็มบอกว่าที่นี่มีทั้งงูกับปะงูจงอางงูเขียวงูเห่าเสือดำเสือดาวหมีควายหมีขอเลียงผาหมาไม้และเราก็ได้พบรอยเท้าของเจ้ากระทิงที่อาจจะมาหากินกับลูกน้อย
นี่ตัวลูกนี่ตัวเล็กตัวใหญ่
เดินตามแม่
นี่แล้วก็ตรงนี้เดินไปนี่
เจองูไซโยกที่ทำให้กระตุ้นความตื่นเต้นขึ้นมาได้ดีเลยทีเดียวนั่นเห็นกันไหมเจอรอยกรงเล็บหมีที่ฝากไว้กับต้นไม้
ปีนขึ้นไปลอดต้นเลยค่ะ
ขอด้านนี้มีไหมอ่ะ
นี่ฝั่งนี้
และบางช่วงก็ได้กลิ่นฉุนเหมือนฉี่แมวด้วยนะและนี่ก็คงเป็นเหตุผลหลักที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยประกบและให้ข้อมูลอยู่ในแต่ละกลุ่ม
เก็บส้มควายค่ะ
ฮะ
ใบส้มควาย
กินได้เหรอคะ
กินเปรี้ยวๆนี่แหละ
อ๋อก็เหมือนที่กินไง
เหมือนใบออฟแอปไง
ให้เขากินเลย
ชมวงควาย
สรุปกินแล้วแบบ
ไหนแม่
เสียป่ะเนี่ย
แม่กินให้ดูหน่อย
มันเปรี้ยว
อ่ะอุ้ยกิน
พลังใบ
อ๋อ
คนละโอ้โดนเด็ดไปหมดละยอดๆอ่ะ
ผมจะกินอะไรนะ
ไหนกินสิอ่ะกินพี่หนึ่งกินเร็วเนี่ยอ๋อ
เหมือนใบมะขาม
ฮะไหนมากินบ้างพี่ใบอะไรนะ
บอก
ใบชะมวงควาย
สรรพคุณเยอะๆอย่างนี้ครับ
กินเข้าปากให้ดูหน่อย
ควาย
เข้าปากให้ดูหน่อยฮะ
ขอใบด้วยขอใบ
นี่ค่ะอย่างเงี้ย
เอาไปกินกับผัก
กินแล้วมีแรงเลย
ยอดมากเลยรสชาติเป็นไงบ้างฮะลุงนัทฮะ
เปรี้ยวเหมือนใบมะดัน
แล้วจะเก็บใส่
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ใส่กระเป๋าพี่
แอบขมนิดนึง
อ๋ออันนี้นี่ใบอะไรนะ
ลืมตาสิคะเวลาเคี้ยวอ่ะ
ใบชะ
เวลาเคี้ยวลืมตาสิคะเออ
จินตนาการอยู่
เหงื่อเข้าตาเหงื่อเข้าตาลืมตาไม่ได้
นะฮะถึงกับน้ำตาแตกกันทีเดียว
แต่พอกลืนน้ำลายไปมันจะหวานๆปะ
มันเปรี้ยวๆแล้วอีกแป๊บนึงเราจะสลบกันแล้วนะ
หรือว่า หวานจากลูกอมก็ไม่รู้เมื่อกี้
ยังไม่กินไหม
ต้องเคลียร์ฟันด้วยนะคะ
จากสถานีป่าไผ่ไปสถานีสัตว์ป่าที่พบเป็นระยะทาง 1.5 กิโลเมตร สถานีนี้จะแสดงภาพสัตว์ป่าที่ตั้งกล้องถ่ายไว้ได้ เช่น เสือโคร่ง เลียงผา กระทิง หมีหมา เสือดาว ไก่ฟ้าหลังเทา จุดนี้มีน้ำดำแช่แข็งมาให้ดับกระหายด้วยนะ ว้าวมาก จากสถานีสัตว์ป่าที่พบเดินต่ออีก 500 เมตร จะถึงสถานีเตรียมใจ เป็นจุดที่นักเดินป่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม ก่อนเดินขึ้นเนินเขาสูงชันที่เรียกว่า เนินหมาถอย ในจุดนี้จะแนะนำให้นักเดินป่า พักผ่อนให้หายเหนื่อย เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อม ก่อนจะเดินขึ้นต่อไป เรากินมื้อเที่ยงกันจุกๆ กันที่จุดนี้เลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินอะไรคะ
ข้าวเหนียวไก่ทอด
กินอะไรฮะ
วันนี้ลุงหนึ่งกินข้าวเหนียวนะฮะ
อือหือ
ทำไมขยะมันเยอะ
อร่อยมากไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในโลก ต้องกินที่ทองผาภูมิ
แล้วคุณป้าล่ะฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ไก่คู่
ไก่คู่ ไม่ใช่ห่านคู่นะฮะ
อร่อยครับ
อร่อยมาก
ทำไมนะ
อร่อย
อะคำเบลอเลย
และแล้วก็มีคนเป็นตะคริวเลยได้ใช้เกลือที่พี่เอ็มพกมา
ขออนุญาตถ่ายเก็บไปบันทึก
อุ้ยหน้าสวยไหมเนี่ย
เกลือจะเค็มกลายเป็นหวานแล้ว
โอเคค่ะ
จากสถานีเตรียมใจเดินต่ออีก1 กิโลเมตรก็จะถึงสถานีเนินหมาถอยเป็นคำเปรียบเทียบมาจากเนินเขาที่มีความสูงและชันที่ขนาดหมาเดินขึ้นยังเหนื่อยล้าจนต้องเดินถอยกลับมานั่นเองโดยมีเชือกที่ผูกไว้สำหรับให้นักเดินป่าใช้จับเพื่อป้องกันอันตรายจากการล้มและได้รับบาดเจ็บระหว่างเดิน ตรงนี้นกโพระดกมาส่งเสียงร้องให้กำลังใจด้วย
เนี่ยเหรอ ไหนอะ อ๋อ อ้าว บินไปพอดี
เดินทางขึ้นไปสักพักหันหลังกลับมาจะเจอกับกองบัญชาการทหารบนยอดเขาใหญ่ที่อยู่ตรงโน้น และเราก็ไปพักกันที่แยกผาแตกตรงนี้ไม่มีป้ายบอกข้อมูลนะว่ามีที่มาที่ไปยังไง จากสถานีเนินหมาถอยมาจุดพักแยกผาแตกไปสถานีป่าดึกดำบรรพ์เป็นระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตรป่าดึกดำบรรพ์เป็นลักษณะของป่าดิบเขา Hill Evergreen Forest พบตั้งแต่ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,200 เมตรขึ้นไปมักพบพันไม้จำพวกก่อที่มีลักษณะคดโค้งซึ่งเกิดจากการต้านแรงลมที่มากระทบเป็นระยะเวลานานจนลักษณะเฉพาะเป็นเอกลักษณ์และบางช่วงที่มีความชื้นที่เหมาะสมจะพบมอสเฟิร์นมาเกาะตามลำต้น
เหลืองไม่ใช่เหรอเนี่ยมันเหลืองนะ
10 กิโลอ่ะ
เหลืองมันจะเป็นจุดแบบเหลืองๆ
อันนี้ตัวน้อยไง
อันนี้ก็เหลืองนั่นแหละ
มันจะเป็นเตาหกอ่ะเบอร์แบบนี้นะ
ตกไปเขาหุบเขา
ตายแล้วเหรอ
แป้งไม่ทันละ
ส่วนตัวก็ตกใจนะไม่คิดว่าจะมาเจอเต่าบนเขานี้เลย จากสถานีป่าดึกดำบรรพ์เดินไปอีก1 กิโลเมตรจะพบกับสถานีเนินปราบเซียนเป็นลักษณะเขาที่ไม่ชันมากซึ่งต้องไต่ระดับความสูงไปเรื่อยๆในเส้นทางจะพบกับพันไม้ขนาดเล็กและขนาดกลางขึ้นอยู่กระจัดกระจายพื้นเป็นดินทรายสลับหินการเดินผ่านเส้นทางนี้ในช่วงบ่ายนักเดินป่าจะต้องสัมผัสกับอากาศร้อนทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าจึงเป็นที่มาของชื่อเนินปราบเซียนและระหว่างทางก็ได้หยุดพักพูดคุยเกี่ยวกับจุดกำเนิดเส้นทางสันหนอกวัวกับพี่ตือหนึ่งในผู้ร่วมบุกเบิกเส้นทางนี้
เขาว่าคนข้างหลังนี้เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกเส้นทางสันหนอกวัวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขาเล็กน้อยระหว่างทาง คนไหนฮะ คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อตือครับ
พี่ตืออ๋อนึกว่าพี่เตอร์ตอนแรกพี่ตือ พี่ตือเป็นไงบ้างตอนนั้นอธิบายให้หน่อยฮะ
สมัยก่อนนี่ยังเป็นเขาเขียวครับยังไม่เป็นสันหนอกวัว เมื่อก่อนนี่คือเขาอันนี้เขาเขียวนู้นเขาใหญ่ลูกที่มี ทหารอากาศอยู่ ก่อนเสือจะเยอะมากครับ
ครับ
พอดีติ๊กเจตนา นิวเกเตอร์
ครับ
ตอนนั้น
ลักลอบเข้า
รับรอบเข้าเป็นอุทยานเขาแหลมปิด ก็ไม่ผ่านเจ้าหน้าที่ก็เลยถูกข้อหา เข้า เขตอุทยานไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเสียค่าปรับไป500สมัยก่อนไม่แพง
ค่าปรับถูก
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็พัน
และหลังจากรายการ Navigator ได้ออกอากาศไปเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2554 ทำให้มีผู้ที่สนใจติดต่อกันเข้ามาล้นหลามมากมายทางอุทยานจึงทำเรื่องเพื่อขออนุญาตเปิดเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติสันหนอกวัวและได้เปิดเส้นทางในเวลาต่อมา เดินยาวไปอีก 2 กิโลเมตรก็จะถึงปลายทางแต่ระหว่างทางนั้นก็จะพบกับกรอบรูปต้นไม้ทรงกรอบเป็นเหลี่ยมเท่เลย ถัดไปจะเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์
พระหันเหมือนมองพระอาทิตย์อะ แล้วมองขึ้น
เราก็ไม่ได้เดินเข้าไปลึกสักเท่าไหร่ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ และเมื่อเห็นป้ายนี้ก็จะถึงจุดกางเต็นท์แล้วแต่ก่อนถึงจุดกางเต็นท์ก็จะต้องเจอห้องส้วมที่มาต้อนรับเราก่อนเลยที่นี่เป็นห้องแบบแห้งนะเนื่องจากวันนี้ไม่มีแหล่งน้ำเพียงพอใช่แล้วคืนนี้เราก็ต้องอาบแห้งกันณลานกางเต็นท์พี่ลูกหาบก็ได้มากางเต็นท์ให้เราไว้ก่อนแล้วน่ารักที่สุดเลย
ทุกคนตอนนี้ถึงสันหนอกเล็กแล้วนะฮะ ใช่ปะ
อย่าเพิ่ง
สันหนอกอยู่ตรงโน้นสันเล็ก อ๋อเล็กอยู่นู้นเหรอ แล้วหนอกใหญ่อะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรง <laughs> เอาไหม ทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงลานกลางเต็นท์ตรงตีนสันหนอกเล็กนะฮะ แล้วพี่คนนี้นี่ พี่ลูกหาบ เขากางให้เราเรียบร้อยแล้ว เขาทำเคลียร์พื้นที่ให้เราด้วยน่ารักมาก พร้อมไหมสันหนอกเล็ก หลังจากเก็บสัมภาระเรียบร้อยเราก็ขึ้นไปบนสันหนอกวัวเล็กเพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกกัน จากจุดนี้สามารถมองได้เกือบ360องศาเลยนะแต่เพราะว่ามีสันหนอกวัวใหญ่ที่บังวิวขนาบข้างไว้อยู่
พอแล้ว
หลังจากส่งดวงตะวันเดินทางไปยังแผ่นดินอื่นเราก็กลับลงไปล้อมวงกินมื้อเย็นแล้วก็แยกย้ายกันเข้านอน การที่ตื่นมารุ่งเช้ากับลมที่เห็นว่าแรงแล้วนั้นในค่ำคืนที่ผ่านมากับแรงกว่ามากเราก็นอนลุ้นหลับๆตื่นๆอยู่ทั้งคืน แต่เต็นท์ทุกหลังก็ผ่านพ้นไปได้ จากเต็นท์ที่พักเราเดินผ่านช่องลมไปยังสันหนอกวัวใหญ่เพื่อต้อนรับการกลับมาของดวงตะวันในเช้าวันใหม่ แต่ตะวันนั้นตื่นสายขี้เศร้ายังคงห่มผ้าหมอกขาวไม่รู้ว่ามีใครๆหลายคน และวัวน้อยอีกหนึ่งตัว ที่รออยู่ตรงนี้